สวัสดีครับ แอลนุรถบ้านครับเมื่อนี้มาพบพ้อกันคือเก่าเช่นเดิม มาพาท่านผู้ชม มาเบิงรถน่าใช้ราคาถูกๆสำหรับเมื่อนี้ครับเป็นรถเข้าฮั้วเข้าสวนขออนุญาตขายกันตามสภาพ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลเอาไว้แล้วตามเบิ่งครับผม นี่ครับนี่ มาพ้อกับ Mitsubishi Triton Plus นี่ รถคันนี้ปีจดทะเบียนปี 47 นะครับ แต่ทะเบียนเพิ่นขาดปี 66 นะครับ ขาดอยู่เดือนมีนาคม 2566 นะครับ 2 ปี สำหรับท่านที่มองหารถ เข้าฮั้วเข้าสวน แต่ว่ารถคันนี้มีตำหนินะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,499 ซีซีเนี่ยแหละครับ ด้านท้ายเพิ่นนี่จะบุบนะครับ บุ่มนะครับ มีรอยบุ่ม นี่ครับให้เบิ่งโดยรวม สีสันมีร่องรอยการเฮ็ดมาใหม่ครับ มีรอยการเก็บสีมาอยู่เป็นบางชิ้นบางอันจังแก้มหน้าฝั่งซ้าย นี่รอยเก็บงานมานะครับ เป็นสี ครับนี่แตกอยู่ครับนี่ครับแต่ว่าล้อนี่ท่านจะบ่ได้ล้อนี่นะครับ จะได้ล้อเดิม อันนี้คือล้อใส่ให้มาทายให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันซะก่อนว่ารถคันนี้นี่ครับน่าใส่ส่ำใดนี่ ราคาบอกไว้ก่อนครับ ราคาสุดถูกเลย แต่ว่าก็มีตำหนิมีหยังอยู่เครื่องยนต์เฮ็ดมาใหม่ครับ เครื่องยนต์ทำมาใหม่นะครับ รถคันนี้เฮ็ดเครื่องมาใหม่บอกก่อน เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 2,500 เครื่องยนต์ 2,400 กว่าซีซีหรือเอิ้นว่าเครื่อง 2.5 นะครับ ประหยัดน้ำมันครับ รถคันนี้วิ่งไกลได้ทั่วไทย เบรกจะแข็งนิดนึง แต่ว่ามีตำหนิคือกระจกร้าวนะครับ นี่ ตัวนี้กระจกร้าวนะครับ ด้านหลังนี่ครับ นี่ อันนี้ขออนุญาตขายตามสภาพ ให้ท่านผู้ชมได้ไปพิจารณาเอา ส่วนคัสซี่สวยมากครับแหนบมีเสริมมานิดๆน้อยๆให้เห็นแล้วครับ นี่ครับคัสซี่เดิมๆครับบ่บิดบ่โค้งบ่งดบ่งอครับแล้วก็เป็นคัสซี่สวยๆเดิมๆครับแล้วก็รถบ่เคยถูกชนตำข่างมาเบิ่งครับนะตำข่างบัดเดี๋ยวนี้ก็บ่เคยตำข่างมาแท้แน่นอนเม็ดองเม็ดอากตำนงตำหนิยั่งคือเก่า ให้ท่านได้เห็นคือเก่าคือเดิมครับภายในนี่ก็บ่ค่อยสวยนะครับฝาประตูบ่ได้ทำความสะอาดครับนี่ด้านหลังคากะทรงมีคราบนะครับนี่ครับ ส่วนแอร์เนี่ยกะแอร์ก็มีนะครับแอร์ก็มีอยู่ครับพวงมาลัย power เกียร์ธรรมดานี่ประตูบ่ย่อนนะครับประตูปิด กึบๆนะครับ ประตูปิดกึบๆสำหรับท่านที่มองหารถเข้าฮั้วเข้าสวนเอาไปใส่งานรถคันนี้แต่ว่าฝาท้ายบ่มีเด้อบอกก่อนครับ นี่ช่วงท้ายนี่จะบุ้มครับนี่ มีรอยบุบรอยบุ้มตรงนี้ครับนี่แล้วฝาท้ายบ่มีครับ ฝาท้ายไม่มีขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพก่อนให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเอาครับนี่เอกสารพร้อมครับนี่เล่มครบเอกสารพร้อมช่วงล่างสวย แน่นนะครับช่วงล่างบรรทุกได้เลยครับ สำหรับท่านที่มองหารถใช้งาน อันนี้สำหรับผู้ที่ไปขนอ้อยขนมันไปขนยางพารอกพาราหรือว่าไปขน คนงานเขาใส่โก้สั่งเขาแก่เพิ่นใส่กันว่า <laughs> นี่เอาหรือว่าเขาเสียไปเขาเกี่ยวหญ้าให้งัวมื้อนี้แห่งดีครับแม่พองัวก็กำลังราคาขึ้นนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าพอใส่ส่วนราคาบอกไว้ก่อนครับ ขายตามสภาพ ราคาพิเศษเพียง 55,000 บาทนะครับนี่55,000 บาทเด้อพี่น้อง ท่านจะได้รถคันนี้เลยครับ นี่ครับนี่เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวสตาร์ทให้เบิ่งพร้อมครับ แต่ว่าเครื่องยนต์มันยังเป็นเครื่องที่ใส่เผาหัวอยู่เด้อนี่ เครื่องยนต์ หม้อแบตเตอรี่ยังดีเลย เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องดีเซล ตัวนี้ครับ นะตัวฝาครอบตรงนี้บ่มีนะครับลิ้นปากเป็ดเพิ่นเอิ้นว่าต่อมานี่ก็บ่มีแต่เป็นพวงมาลัย power เครื่องแห้งนะครับ เครื่องแห้งคอมแอร์อยู่ครับคอมแอร์ยังมีนี่ครับตั้งแต่นะครับนี่คอมแอร์ยังมีนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับนี่ ครับนี่คอมแอร์ยังมีครบนะครับ นี่พวงมาลัย power ครับนี่ช่วงล่างดีนี่ครับนี่เอาว่าแล้วเฮาสตาร์ทเครื่องเบิ่งเลยครับผมรถคันนี้ก่อนสตาร์ทนี่เผาหัวนะครับ ถ้าว่ารถมันรถจอดเนาะบ่ได้สตาร์ทโดนแล้วครับ นี่ครับมาสตาร์ทนี่ครับปุ่มเผาหัวนะครับ เผาหัวตรงนี้ครับขยักขยักเอา อันนี้คือแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับให้กับท่านลูกค้าไปพิจารณากันเอา ครับเพราะว่าผู้ที่อยากเฮ็ดก็ได้ ผู้ที่บ่อยากเฮ็ดก็ได้ครับเพราะว่ารถมันใส่ได้แล่นได้ครับผม อันนี้ขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพนี่ ครับเปิดสวิตช์ก่อน นี่ครับ สตาร์ทครับผม บ่มีไฟโชว์นะครับ ไฟไม่โชว์ ไฟตาออกนะครับ ไฟตา เดี๋ยวเปิดไฟตาเพิ่นก่อน ครับ ไม่มีไฟโชว์ไฟตาออก นะครับ ไฟตัดหมอกออกนะครับเบิ่งนะครับ ไฟตัดหมอกออกข้างหนึ่งนี่ ฟังเสียงเครื่องความครับ พัดลม เบิ่งหม้อน้ำเพิ่นครับ นี่ โอ้น้ำมดดีนะครับ ครับดูห้องเครื่องครับผม ไม่ควันนะครับ เครื่องไม่ควันครับนี่ หม้อน้ำไหลดีครับวนดีครับ นะครับ ปิดน้ำก่อนปิดฝาครับนี่ครับ เป็นรถที่ทำเก็บเครื่องมาเรียบร้อยสำหรับท่านที่ว่าเอาไปเก็บอย่างอื่นเอา เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถขายตามสภาพ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเอานะครับ เป็นรถหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิม ตัวนี้คานหน้าเดิมนะครับแผ่นเพจยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแผ่นเพจ นะครับ คานหน้าเดิมนะครับ แล้วก็คานเดิมนะครับ ข้างประตูก็เดิมๆปิดไฟไว้ก่อนเดี๋ยวไฟหัวแบตสิหมด <laughs> นี่ ปุ่มแอร์มีนะครับแต่ว่าท่านต้องไปใส่สายพานเอาเครื่องเสียงมีนี่ครับวิทยุเทปมีครับลำโพงมี รถคันนี้วิ่งไกลได้นะครับวิ่งไกลได้คัสซีสวย นี่สำหรับท่านที่มองหารถใช้งานราคา นี่ครับบอกเลยว่า 55,000 บาทนี่เอาไปได้ไปคุ้มนะครับคุ้มสุดคุ้มเลยเพราะว่าขายกันถูกๆให้ท่านผู้ชมได้รถไปใส่ในราคาพิเศษ น้ำซ้ำนี่ครับเครื่องยนต์ยังทำมาใหม่ด้วยช่วงล่างสวยครับนี่ เอากระจกด้านหลังด้านหลังนี่แตกนะครับมีตำหนินะครับนี่ลองพิจารณากันเอาครับสำหรับท่านที่มองหารถราคาบ่แข็งบ่แรงแต่ว่าเอาไปลุยได้ใส่งานได้ปกติเอาไปแล่นเขาหัวเขาสวนไปขนอ้อยขนมันขนยางพาราไปขนคนงานเขาใส่ก่อสร้างรถคันนี้อีกคันหนึ่งฝากไว้ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเอกสารพร้อมโอนครับเล่มชุดมีครบทุกอย่างภาษีขาดมีหน้า66นะครับ ตัวนี้นะครับเอาว่าแล้วก็อย่าลืมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุรถบ้านนี่รถบ้านมันจะเป็นยังซี่แหละครับรถบ่ได้เก็บงานรถบ้านๆนี่ครับนี่ เอาเจ้าของรถเก่าคนมีรถหลายคันครับเพิ่นจอดทิมจอดควงไว้นี่ท่านที่มองหานะครับเอาว่าแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับผม